บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนแปด ปี หกแปด เป็นวันที่ แปดสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางสาวสราพร เงาสุวรรณ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะและบทสวดต่างๆ ด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิตัง ปุณิพุทโธ คุณิหิทธาธานิ ปรัจจมิหิจทิสติยวชิวัง อะระหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง กราลาตุปุชิมิ รัตนยังธัมมังจารามิสุทินะ บทสวดที่สาม บทสุชุมนุมเทวดาสัมปตาจกรสุอัตถาชคันตุเทวตาสัทธาธัมมังมุนิชันสะสนันตุสังฆโมคทังสเคกเมจลุเปสิเลคเตจันตันติเหวิเวตเทจะคเมตรุหาเนติหะตุเขเตภุมาจยันตุเทวาชลเวสมยขันธนาคติสันตาสันติเกยังมุจนังสาโทเมสุนันตุ ธรรมนัสสนกโลเยมทันตาธรรมนัสสนกโลเยมทันตาธรรมนัสสนกโลเยมทันตาบทที่สี่บทสวดคุณห้านมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมน์ปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสายังพุทโธเมสานังลังเอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุสัพพทานาทิเมสายังอนังธัมโมเมสานังลังเอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุสัพพทานาทิเมสายังอนังสังโฆเมสานังลังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดปนวคารินมคาถาพุทธังนะเมราตานังสุรจิตังสัมมังนะเมราตานังสุสุวิสารังสังฆังนะเมราตานังสุรติเอตังนะเมติราตานังยตยวะหังสัมมาสัมโมสิระเสวตังอัญโยยายุตาคุณาวะสัพพวันตังอสุมิอตามิตถาทิวติทันเตเอกังวินาสติเรสัพเพเวนะโลเกกถจิตติเลปตุพุตัง หาพินเลยานะสวิดายังอตุสัทธังวิญญูหิปชิตาเนหิวิชูรัสุรูปังโลกิเกเวจิสัพพะนิยังเกสัญจิวิทูวิสิตังคุณายตยะนาเมหิเยวชนะตะสุสัมปิสมุปสังมนสีอุปาณิหานังปุญญานากัสสามิยุตมูวภูมังทุขาปมุจนะมุขสารนังคตานังปุชาละเหสุปรมังอภิปุชเนียนิพาสัจจะเลชิริยานุพันธิสยทังสัมมากิเลสโสนัทยาจะสรุหิอัฏฐุสาปเทวนิยังปาเนหิจาปิสารนังคมิวตเววะตัสสะหิตังติรัตนังรัตยังหังคตัมหะ อตินทิวังคณเนสุสามัสมานาภูเชมาจาปิสัสตังพุทธจิตาตถานุปัจจริยาสตาจะปุญญนาตถาสถาโกภเวมุเตชนะตัสสะสถาปิยุโสโหตุโยเจถะธรรมยาจิมามรภูโตโลกุตลาภสมโยนิยโตสุภทังตัสโสนิยจะยะจะยัมปิโหตุวัตุเตเยปริจิโตสุถากโลบทที่แปดบทสวดนมัคคาติติกถาโยจักขุมามหาปลาปะกโทสาวะพุทโธสุกโตวิมุตโตมาลสนาปสาวิโรจยันตุปเปสิเขมังยันตังวินยัง พุทธังวรันตังศิรสานามิโลกัสสานาถาจาวินานักสาตันเตชะสาเตสุโหตุสัพพันตรยาจัสเมนตุ ธัมโมทัชโชวิยะตัสสตุสัสเสสีโลกัสสะวิสุมาคังนิยโลโกธรรมทาริสตาโหสาสกิโลสุสิโนธัมมังวรันตังศิรสานามิมิโมหปะทารังอุปนิสตาทังตันเตสเตสิหุตุสัพพันตรายาสวิเนตุสัทธรรมเสนาสุตานุโคโยโลกัสสะปะปุกเชตาสันโตสยังนิโชโคสโกตะสวากขาตัสสะธรรมาวิหติกโลติสังฆวรันตังศิรสานามิพุทธานุพุทธังธรรมสิติตันเตยสาเตยสิโหตุสัพพันตรายาจัสเวนตุบทที่เก้าบทสวดนะโมอัฏฐกถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโนนะโมอุมรัตตัสสะสวากขาสะเตนิทานะโมมาสาสาปิวิสุทธิหิโนนะโมอปตรยสะรัตนยสะสะทุกังนะโมอมรติตัสสะตัสสะอุสุสยปินะโมกะลภาเวนะวิหคันตุอุทวานะโมกะลนาภวะสุอติโหตุสัพพทานะโมกะลกัสสะเตเชนะมหิเชตวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิวัสสุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเฆนะสัจฉิงมตามเตหิภิกขุสัตเตหิสเพวะระอาหารเตหิสหหิโรธาตุหิเทวตายุภกินะสันวิวาโหติภควันตังสัสนายาภิกขุสังฆจาอัฏฐโขจตุนังสุทายกานังเทวนังอิตถะโหสิเอยังทโขภควาสกเกสุวิหารติกปิวัสสุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังฆเนสัจฉิงมตามเตหิภิกขุสัตเตหิสเพวะระอาหารเตหิสหหิโรธาตุหิเทวตายุภกินะสันติตาโหติภควันตังสัสนายาภิกขุสังฆจายนุนาเมปิเยนะภควาเตนุปสกปะมะอุปสกตวะภควันโตปุสันเกปะเตสามายติ อัตโคตาเทวตาเสยปีมาลาพลวะปุริสสมาชิตังวะภสังภาษาลายภาษาลิตังวะสามิชยะเอวะเมเววะเทเสสุเทเวสุอรหะละหิตาภควันโตปุระโตปะหังสุ
ที่เก้าสิบพิธีเก้าเดือนเจ็ดใจ
อะระ อัตโขปตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวะเอกมันตังสุเอกมันตังทิตาโกเอกตาวะภะโตสันติเกเอมังคสังสีมหาสมิปวสมิเทวกยาสมณคตะอคัตตัมหะอิมังธรรมสมยังทังกิตายวะปเชตังคติ
สอง บัดนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีแปด
อัตโขปปลาเทวตาภควันโตสันติเกเอมังคสังสีตาลาภิโกสมาทหังสุอิตังอิตโนสุมกังสุสาหิวะเนตานิคาเหตวะอินทรียนิบัคขยันติ
เป็นวัน วันที่สาม เก้าสิบเก้าในพิธีการเพื่ออนุญาต พระสงฆ์นั่งอาหาร
อัตโขอปลาเทวตาภะคะโตสันติเกอิมังคสังสิจิตวาชิลังจิตวาปริคังอิทังคีลังโอหะจนะไม่เมชะติตลันติสุวิมลาจักกุมตาสุสันตาสุสุนาคีอะโขอปลาเทวตาสังคันโตสันติเกอิมังคสังสิอีเกติพุตังนักตาเสนะเตคมิสันติอปยภูมิงปยะหังมนุสังเทหังเทวขยังปุสันติติ
ที่ และใจและเป็นทาง การ การ มี ที่หนึ่งรัตนไตร อรหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
อะโขภควาภิกขุอมิตสิเยภุกินะภิกขุเวสัสสุโลกตุสุ
ที่สัพพะโต
เทวตาสันนิปตาโหติอัตตาคัตนังสสันเนภิกขุสังฆเจตเวภเอสุ
คือเจ คุณสัมมา
อติมตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมพุทธังเอตปะละเวะเทวตาสันนิปตาเอสุ
อานุปาทิโตทิปติตาวุเตปา
สยปิมหังอรหันติหิเอปิเตภิกขเวภวิสันติอดามคัตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปติวัตนาเอตปะละเวะเทวตาสันนิปตาภวิสันติตยปิมหังอรหันติหิอจิกิพิสมิภิกขเวทกายังนามามิ
ที่สาม นโมตาปัญจเวทาปาตุเต ที่รา
คิตยิสมิภิกขเวเทวกายังนามามิเทเสสมิภิกขเวเทวกายังนามามิ
สัจเจกาเมตลุเป อารุเต
ทังสนันทสันตุกังมานะสิกโลทาภริสมิติเอวมติติโขภิกขุคันโตปัจจสสุภวะเอตถะโวจะ
นะ
สิโลกมนุกัสมิยถาภูนาสิตาเยสตาหิพลังปาหิตตาสมหิตาปุตุสุวสลินะโลมหาสัสพุโนอตมสาพุทธาวิธรรมสามิราพิญโยเสเตปจัตนะตวาระเนกปิลวัฏเวเอโตมันตยิทถาสวะเกสันเนละเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกุเตอาจัปปะมลุงสุทาวุทัสสนังเอเตสัมปะหุยนังอามุสัสสันธรรมกังอภิเกสตมตะคุงสหัสสังสาตนิสตังเอเกสหัสนังอามุสัสสัมมะกุงอภิเกสตมตะคุงทิพาวุธาอหุง อันจะสัพพังอภิยายะวะวะเกตนะจักขุมา
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตโตมันติยิทัถะสาวเกสันเนเตเทวกยะอภิกันตเตวิชานาถาภิโก เยโวหังกิตยิสมิคิลเหตุปสโพตถาสาวยะค่ะภุมันกลปวะ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อิทิมโตหิติมโตนะโตยสโนมธรรมนะอภิกมุงสวิตินัง
พุทโธพุทโธสัจเจยานังนัตถิเมสรณังนัตถิเมสรณังนัตถิเมสรณังโสตัง
สหัสสาเหมวตายะขนานโยอิทิมโตชุติมโตนาโตยสโนมธรรมนะภิกมุงสวิตินัง
นัตถิเมสรณังอัญญังพุทธังสรณังสรณังสรณัง
สตาคิลาติหิสสานาขนายโนอิทิมโตชุติมโตนาโตยสโนมธรรมนะภิกมุงสวิตินังอิเตเตโลสหัสสานาขนายโนอิทิมโตชุติมโตนาโตยสโนมธรรมนะภิกมุงสวิตินังเวสามิตาปัญจสตายนาขนายโนอิทิมโตชุติมโตนาโตยสโนมธรรมนะภิกมุงสวิตินัง
นัตถิเมสรณัง พุทโธสรณังเมสรณังสรณัง บทที่เจ็ดบทสวด ทีรัตนปณคาถาพุทธังนโมนะโส สุสีละสุตังธัมมังนโมรัตนะโสตุพุทธสารานังนโมรัตนะโส สุสีละภิกขุเอตังนโม
คุมพิโลราชาเคโกเวสนนังพิยนังสหัสสังนาคานังปุปสติ
ธรรม เยละวหัง สัมมาธัมโมจาริโย
คุมพิโลราชาเคโกสุปคาสมิตินังปุรมัติสังราชาลาตโถปสติ
สุตังโยนะ สมุโยนะ
คันธนังอธิปติมหายโสปุตตสะพโหอินธรรมนามาสปะ
สัพพะวะตังสุนิตยังจิตเตวะยถาจิตเต
อิทิมันโตหิติมันโตนะสโนมัทานะภิกมุงพุสตินัง
เอตังวินาสติสัพพเมเตนะ
ทักขินันตทิสังราชาวิโลปสสติคุมพนานาธิปติมหาราชาโส
โตเตอธิปติเตนะสังทีละ
ปุตตสะพโหอินธรรมนามาสปะอิทิมันโตหิติมันโตนะโตสโนมัทานะภิกมุงพุสตินัง
ยานิกยัง มานิ อภิปุริยถังเอวังสัพสัพเมหิติยรูปัง
ปัจฉิมทิสังราชาวิโลปโกปสสตินาคานาอธิปติมหาราชาโส
รูปังเกจิ
ปุตตสะพโหอินธรรมนามาสปะอิทิมันโตหิติมโตนะโตยสโนมธรรมนะอภิกมุงพุสตินังอุตตะเลทิสังราชาคุโลปสสตินาคาอธิปติมหาราชายสโส
ปัจจันตุ กาลมเมยัง เก จิ สุสุทิตัง
พุทธสะโพอินธรรมนมหาสลาอิทิมันโตหิติมโตนะโตยสโนมธรรมนะอภิกมุงพุสตินัง
สุ กายกายะมาเนอเทวะนะกายะ สุวิสุตังสุวิสุตังสัพพตัง
ภูริมาทิสังรัตโททักขินานวิโลโกปชิมนาอุลุปโคกุลตลติสังตตะโลเตมหานาชาสมตาตโลสาทัสนมนาอังคสุวเนกปิตวะด้วยเตสังมโยทัสสะอากูวกาดาทาเมอากูเวนทุเอทุวิภูเจวิทุสห
นสุพุทธปัสสาทานัง บุญญัง กา นะ ตัง มะยะกุณตุมัง
ตัทธามะกสโสจากินุมิทุนิมิทุจัปปนาโทโอมมโยจะเทวสุโจตมตลิติเสนนคันตโพตโลสโกโลสโพ
พุทธา ปมุจจะ นะมุตัสสะมาตานาตุ
อาคูบัญจเสโคเจวะ
กาลโสสุปมาอังสุทนายังมัจฉานะสุวิญญา
อิมเพโรสุวัตสาเอเตเตเนจลชโน
รูปายิสถัง
คาถาภาราชุพิมัทธมนาภิกมุงสัมปตินะ
สัมมาทิเยจะ
อาถาคุสาพุนาคาเวสหจันสกากรรมพระตละกูก็ยาคาสยพิติ
นะ โส สุวิญญาตานังสุ
ยมุนารัตถาจาอาคูนาคายันเซโนเอลวโนมหานาโคสปะคสปิตินะเยนะคาราเชสหสาราติงทิพาทิชาวสุปกุ
อาคันตุ เต ปะเส เม ตานิมุตติตานัง
เวจหาเตนวปชาจิลาสุปนาอิสิมมังพยันตทาราชมัสสิสุมนัตโตเขมกสุพุโทสันหหิโอจหิเวจันตา
ฮียะเมยะสรนังพุทธังสีละนัง นะ
นาคาสุปนาสัมภกพุทธังชิตาวชิระเหตนะอสุมนาสตตะพัตโลวัตนะเสเตอิทิมโตยัสสโนกลกันชามหาสมาอจลาทาวกสะ
ปะตัง อิทวาธรรมเนสุ ยะสังโนตุเตนะปฏิปตาสุตัง
เวปจิติสุจิตะบหานาโชโนมุจิสหาสตจะปุริปตนังสเพโรจาคะ
สันต จิตตาสุต
สนหิลิงใส่นางพันธุปัทมุงสมยะทนในพันตเตภิกุนังสมิติวนัง
ถา มุตตะมิลาสจริยาสถานตาสติเมนะ
อาโปจัทวีปฐวีจัตเตโชวโยตถาคมงวรุณาวนาเทวะสมจสสะ
สัพเพนะสุสีละวิโสเตนะปัส
เมตตากรุณากายกาอาคุเทวายสิโนทัสเตสหกายาสเพนานายุโน
วัติหนตุโยเตนะธรรมะ
อิทิมันโตหิติมโตนะโตยสโนพนะมะปิกมุงพุทธสมิตุนังเวทุจัสริอสริจะสามาจุทเวญมาจันทุวริสาเทวะ
ปาพุโต โยสนะโยนิโสสุตัง ตัสโสปะมุจจะ
เวคูบุระตาเวสุริสาเทวะสุริยะคูปุระกิตานะคันติปุระกิตวะอาคุมละหกาสัสโสนังวสนุเสโทสุปะคัปุรินทโททัสเตเตสาทากายาสเพนานะยุโนอิทิมันโตหิติมันโตนะโตยสโนมนัมนะภิกมุงพุทธสมิตุนัง
ยะยาโย วะติตโยปายิโต สุปาโน ทิกาโยเกมุจาริติกถาโยสุมาโลกาสระโตสามโน
อาหาคุสาปุนาสกาลวะอาทิตกาโรชจะอุวาเนวสิโนวรุณาสะธรรมจะอาจนาเจเนชกาสุเลลุจิลาอากุอากุวสเนสุน
วิปโตสุปโตวิมุตโต มาริตะ สามโนโตโยโสปาปติโยมังส
ทัสเตสาทากายาสเพนานะโยอิทิมันโตชิติมโต โต วะโต ยสัสสิโน ม
พุทธัง
ธรรมนาอภิกมุงสมิมัง
โอ โลกตะ
สมนามหาสมนามุสาสุตมาคีทาปิสุกะโคอคุมโนสุกะอาหะคุโรโยวาเทวะ
อาสัจจวินา สัจเจนะโสโตโตโล
โยเสหสเตสโนปะละคามหาปะละคาอคุเทวะยสโนทัสเสเตหัสถากายสเพนันนะ
โตโยวิยะสมะโหตุ
อิทิมันโตหิติมโตสโนมธรรมนาภิกมุงสมิตุนะ
ทัสเสติโอสัมพุทธมังวิญญาณโต
สุกาคุณหาอรุณาอาคูเวหัสหะอทคายะปมุขาอาคูเวหัสกา
ธัมมะทะระสังฆา สาตาภวจักขุกโรติเกโนธัมมังวรังอริยสัจจังนโมธัมมัง
สามจาระคจามิสกาเจยสโนอัฏฐาไดหังอาคาชิโรสติ
ธามิอุปาทานสถานิโสตเตหิ
ทัสเสเตหัสถากายสเพนันนะโยอิทิมันโตสุติมันโตวนาโตยสโนมธรรมนาภิกมุงสมิตุนะ
สัพโพสมันตรายโยสุมาโตสัมเสนา
เขเมสาสตมะอัฏฐกายสโนอภิตกลมเสถาจุติมาสวะ
สัจตาโตโย พยาตัสสะมาภู
นิมลติโนอัฏฐาคุอาคุปริมตาทัสเสเตหัสถากายสเพนันโนอิทิมโตหิติมโตนาโตสโนมธรรมนาภิกมุงสมิตุนะ
อาคีเลสังเกสังโตตยาสันติโนสังโฆจะ สวขาตธัมมังพุทธังกโรติสังฆราชาเทวตาวิหาริ
ทัสเสเตทวะกยังสเพนันนะจุโนอวาระคชุงเยติหาสหราชามะขลังอคตนมาสวะ
พุทธานุภานัง
ถ้าเขมตลังนาคังจันทวะสตาสังสุภามาบัลโตจัปุตตโตมันสะสนังกิโลเตโสจาโสบะคสมินัง
สา สีมะติสัจเจสังโฆตุ โสเตโหตุสัพพันตรายาปวินาสมันตุ
สหพามโลกนังสาพิรติอุปปโนชุติมโตภสมกโยโส
พระพุทธเจ้าบทสวดเมตตากรรมฐานนโมหะโตตัมมะ
อาเสถะอิสระอกุปัญจกสุวิติโน
มะเหตุโนนะโมตัสสะ
เตสจมัจโจอากาหาลิโตปวลิโตเตสเพอภิกินเตเสเทสเวภมะเกมาลเสนาอภิกสมิปัญจกสหมติยังเอถะปันทะลปะทะละเกนะปะทะพโพสมตาวลวะทะมโนกุจทะกุจนะอิติตถะมหาเสโนกสหปสีปเนนาตระมหจตารังกโนเพระวังยถาภุสุโกเมโคเทนันโจสุวิตโกตถาโสภติ
ปะระโตโสนะโมพุทธะ นะโมอาคาตุพุทธะ นะโมนะโมโลมาภยะโนภะตังโตโลกาตัง นะโม โลมะกาปิยสะภะคะวะโตโลกนะโม กาละมะ ปะกาโร เทนะ
อสังกโยวเสสันจะสัพพังพิญญาวคิตนัจจกุมาตโตอภิจถาสาวเกสเนละเตมาลเสนาอภิกตเตวิชันนัทภิโก
พุทธตุปัทวานะโมโตมะกา ติ สัจจุปปตานะโมปาริสาโรเตนะวิตินังโหติเตชะ
แต่จับปมโนสุทาวทัสสังเวหารปิปกโนสมัยอิชิสเพวิชิตังสังฆมาพยติตายสโนมทันติสหพุติหิสาวกาชเนสุตติ
บทที่สิบบทสวดมหา เอวังเมสุตังภะวา สัพพุติหาติสติวิสุมานะโมมะกาติโตนะติโตติโต
บทสวดที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลตองอเสวนาจะพาลนังวิเชนะเสวสา
พุทโธสเตนะโมวะหังโสมโตตุ
ปุชาจะพุชีเนนังไอตัมลมุตตมังปฏิโลสวจาปุเพจกันนุตาอัฏฐะเปแพจะ
กาลิโกนะ โหมิสุปติพระตังพระนายุติตะ
เอตัมลมุตตมังพาหุสมันจะสปิจะเนโตสุกโตสุภัสตาสวจาเอตัมลมุตตมัง
โหตุมโตโต เทวนะโมโหเยยังโข
มาตาติอุปสถานังพุทธสังฆโหอนาจรกตมันตาเอตัมลมุตตมัง
ภควาสัพพุติวรตุ โอเทวนะโมกาตุโนนะโม
ทานันจะอัฏฐมิยจะอริยสังฆนาสังฆโหอาชาวนิกรรมนิเอตัมลมุตตมัง
เทวะมหาโตโลกติเตปาริพุทธปะ
ราชีวิชาปปามัชปนาจะสัญญโมอปปมุนโทจะเมสุเอตัมลมุตตมัง
เทวนะโม
คลโวนิวโตจะสันตุติกขัญญตากเลนะธรรมวลังเอตัมลมุตตมัง
ปะ เม พระโตโสเตนะตุนะโยเตนะโสตาภวาโต
ขันติโสวจตาสมนันจัสสนังกเลนะธรรมชกาเอตัมลมุตตมังตโปธรรมริยจาอริยสัจจนะส
นะโมตุโต พระหังพระรายปตาเวหังสัมพุทโธพุทโธพุทโธสัมพุทธะ
นิพพานิสัจจกริยจาเอตัมลมุตตมังพุทธสมาโหเมหิ
พระโตโสโตโตนะตุตาโตตานุภา
จิตังอธิสะคัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตัมลมุตตมังเอตนิกตวานะสัพพันวชิตากสัพพันธติคันติสังตเสกตังสังมุตตมันติ
พระโมตังอภิวัตโตอินังโตนะตังโตตังภาวะโต เอสติมาวาโตนะโมนะตายานะตา
บทสวดที่สิบสองบทสวดรัตนปณิยังกิจิจังวาหุลังวา
โม
สกเกสุวารัตนังปณิตังอาโนขมังอัฏฐาคเตนะอิทัมปิรังมเนตัง
ข้าปริ ตา โม
เอเตนะสัจจนะสวัติโหตุเอยังวิระคังเอตามนิตังยะสักยาสมุยินสมัยโตนะเตธรรมเมนะธรรมกิจิอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสวัติโหตุ
พุทโธโมหะตุธรรมโรโหสตาเทวะ พุทธยานิสัง โขปราภุตา พระโตสันติมาภาตุเตโรมาโต
ทานพุทธเศรษโถปวัสจิงสมัธินาเนจามหุธรรมทินาตเตสมุชิติอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสวัติโหตุ
อินัสลายานิเมธาเท มาละลา พุทธังกาตุนะเสียโขปราภุตาโต
เยสปุตตะอาตาปสัสตาตันตลิเอตนิสุขนิโหติถ้าเคเนยาสุตตะสาวกาเอเตสุทินาพลพลานิอิทัมปิทังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสวัติโหตุ
เยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะ
เยสปุตตามนัสสะสัพเพนะนิกามิโนคาวนาปิติ
เต พระมหาเทภาวิหาร
เตปฏิปตามหังมหังวิหะนาทานุพุติมุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสวัติโหตุ
เทวตายังปริปุเร ตุเยนะโตภวตุโลมาตุ
ขีนังปุรณังวะสัมภวังชิตาเลจเกภวสมิเตขีนาพิชาวิหุชันตานิพันติทีลาปยังทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสวัติโหตุ
เทวตามหิตาโหตุสถานตัง สหายติ เตติเต อติ
บทสวดที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาหเวชิตังสโยยาจยังปชิปชาอัตตะสัตตะสะปุตตะสะนิจังสตาลิโนเนวัตเทโวนะคันโทโรนมโรสัพพมุนาอิชตังปชิตังกริยาสถาปุชุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกปุตตนสูตรภานิสมิตังนะเตภควันตาชนะตาปัสสตะอรหัตตาสัมพุทธาเนนะอัฏฐตุมเหมาอนุสาเวลาปรัมปรยมากิติกิริยามาปิตะกเทธัมปเตนะนะมากะตะเกถุมานะกะเคนะหมากากาลตะปริตะเกนะมานิทันกิติยาตังนามาสัพพะรูปตยมานะโมขลุเทถะตุมเหอัตนวชเนยถะอิเมธรรมากุศลอิเมสวัญชาอิเมธรรมาสัญญุลคหิตาอิเมธรรมาสมตาสมหิทาหิตายะสังวัตทุขยสังวัตติอัฏฐตุมเหจชยาถะอัฏฐตุมเหอัตนวชเนยถะอิเมธรรมากุศลอิเมธรรมาสวัญชาอิเมธรรมาปิยุสตาอิเมธรรมาตาสมทาสนินาหิตายะสวัตติอัฏฐตุมเหอุปชยาวิหารสติ บทสวดที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยสิชุปมยุงชลุปติสันติตนะยตังพระเนเกขมโนปุญญานิกริยสาหหานิอุปนิชิชุปมยาชลุปนิสันติตนายตังพระเนเกขมโนโลกมิสังวัชเหปสิเปโขโยกถากยนะสังขยโมอุทยะอุจเกสาตังสตะเปสตะสุขายะโหติยชีวมโนปกโรติปุนังธัมโมหะเวทคันติธรรมจาริธัมโมสุจินโนสุขวสหติเอตานิสังโฆตุเมจุจิเนนาสุขติงคฉันธรรมจารีสเพสังขาราอนิจจติยยามยสติอัฏฐนิมติทุกเขสมโคสุวิทยาสเพสังขาราสุขาชติยยามยสติอัฏฐนิมติทุกเขสมโคสุวิทยา สเพธรรมาสัญญาอนัตติยยะปัฏฐายสติอัฏฐนิปติทุกเขสมโคสุวิทยาบทสวดที่สิบหกบทสวดปัญญนคชาดกอปนานาเมเกทุติยังหาติกาเอตายะเมทวีปทังคาหมนกาพหุสลานังขติปทานิกวานิจะอาราคุขะเจตารินิมนุสาสยติตา เนตังโขสลานังเขมังเนตังสลานังมุตตมังเนตังสลามคมัสขะมุจติโยพุทธธรรมจะสังฆจะสลานังคโตตลิอริยสัจนิมัคคปัญญายาปสติทุกขังสมุปปทังสุขสะอติกัมมังอริยสัจอธิกังทุกขสมินังเนตังโขสลามังเขตังสลามมังเนตังสลามคมะสถามุจติบทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดอันเตระคาถาอนินังหเววะนาปตังเกอนาคตังบุคคลไม่พวงสิ่งที่แล้วไม่ควรห่วงสิ่งที่ยังไม่ถึงยะหะปฏินัมมันตังอาจารย์คตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งอันก็เป็นไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึง อจุนบัญโยทกมังตัสสะวิหสติอสังหิลังอสังกุปังวิทยารุหุเยก็คุณเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเนืองๆให้ทะลุปรุโปร่งเถิดอเชวะมาจิกาจังบังโกชัญญามรณังสุเอพึงความความเสี่ยงในสุนี้แหละค่ะเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งในฮิโนสังสามเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความปัดเพียรในพระจุลผู้มีเสนาใหญ่ย่อมมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงอาทารมัสันติตังเวกตังกติทันโตอจิกเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ว่ามีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งโดยด้วยประการฉะนี้แลบทสวดที่สิบแปดบทสวดอภิหารปัจเจกคาถาแปลชราธัมโมมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปได้พยาธัมโมมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้มรณังธัมโมมหิมรณังอนัตติตา
คูนาคตาจัสสะ
เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพเมเปหินา
ทัส สนาคูยามาหาเวสุ
มนาเปหิ นาภโว วินาภโวเราจะเว้นความต่างๆ
ยามุนาทัสสะหาสหภูมายะมาเวมาเวสุ
คือจะต้องพลัดพรากจากของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสมหิ กัมมัทยโทกัมมโยนิกัมมันภุกัมมติสรณา
เทนะสุมาสหตุสัพพะ
เรามีกรรมเป็นของตัวเอง
โส
มีกรรมเป็นผู้ให้ผล
ตาโต
มีกรรมเป็นเกิด
มะมะ
มีกรรมเป็นผู้ติดตาม
ตาสา
มีกรรมเป็นเครื่องอาศัย
ตัง
ยามังกริยาสมิกาลนังปกังวาตัสสะทยถาภวิสมิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป
สัญญา สัง
เราจะเป็นทายาทเราต้องรับผลกรรมนั้นสืบไป
โสมา
เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจวิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด
ตาตังมา
บทสวดที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุชนคาถา
ตา
ทุกขปตาเจนิทุขา พยาปตาปนิพยาโสกปตาเจนิโสภาโหตุสเพมณิโน
อรมหาสมา
เอตังทวตาจะอเมหิจัมยังบุสสัมปทังเทพเทวานุทันตุสัพพติติยาทานังทันตุสัทยาศิลังรัตุสัพพทาหนาพิรตาโหตุขฉันตุเทวตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกจนังพลังอรหันตนาตเชนะละขมิสัพโส
มาวิ มาโตนะ อาโปเตวะโตโตโต
บทสวดที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาวันติคาถาท่านธรรมยังปฏิฆาตโอภยเสยาเทวตาสันติวิหาสินีหุปคะเลพุติกเลติหิงติ
พระยามาเทวาโต อาภูเตวะ
ตาธรรมทะเนนะพุตุบุชิตาสถิงกโลเฮหะวะมัทะเลเทระจมัชฌาจวัฏกาจภิกขุ
สมโต
สลามิกาธนาปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคามาจอิสระสนพุตาสุกตาภวันตุเตชลาพุชเยปินะสัพพวาสังเสชตาโพปกาติกา
เตโต โส
นิยาในการทำมรปเจเตสเพทุกขสัสสตุสังขยา
มาเทวะ
ทัตุติรังสรังธรรมโมธรรมทลาจบุคละสังโฆหะโตภควโตอัทายะจะหิตาจะหัมเหระคันตุสัทธมะสเพนิปาลิโนสุติงสัมปันโนโมนะธรรมเอวะปวัติเต
ตาเตสติสาโตวาโตวิโส มา
บทสวดที่สิบเอ็ด บทสวดปันเทนะคาถาแปลท่านธรรมยังวัติคาถาอยู่พนมเสปุญญานิกษัตริย์กษะหายานิเมตกตานิเม
นักสิเขยะ
ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีมาจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำบัดนี้เตสัจจภาคิโนโหตุสตาปรานกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิตาคุณาวันตะไมหาปตาทโยคือชนเหล่าใดผู้เป็นรักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิทาเมจาทิทาวาอันเยมัชชวนิโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสันตาสันติโกโลกัสมิแต่ภูมิจักรวาลการใดไม่ตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกโตวากาสังสารตาภวเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทาเมอนุวานเตสยังสัตว์เหล่าใดทั้งทราบการให้ผลบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด
สมหาสมา ถ้ายัง
เยกิมังปชานันติเตวาสังสยงก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าขอเทพทั้งหลายจงแก่สัตว์เหล่านั้นวิญญาทินาปุญญานังอนุโมเทตุนาเพราะเหตุแห่งอนุโมทนาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าแล้วสัพเพสัตตาโหตุเวลาสุชีวินขอสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีเวรจงอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเมฆาปะทันจะปะโมตุเตสสะที่ยังสุภาและถึงทางอันเกษมเถิดของความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์การแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยขอทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์พระธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุพระกริ่งไพรีพินาศโดยบุญที่สมเด็จพระญาณสังวรบวรนิเวศหารตลอดจนวัตถุทั้งหลายที่สามสิ่งข้างขึ้นดังที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระคำปริตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆจงสำเร็จทุกประการด้วยเถิดสาธุ
อาหารวิวาวิโตโตสมุโต